สวัสดีครับ ผมนายอนุชา ภูมิสอาดและนายสุวิทย์ดีชัยครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับวงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่าครับ วงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่า เป็นวงจรทวีแรงดันไฟฟ้าที่เพิ่มแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ที่ป้อนเข้ามาให้จ่ายออกเอาต์พุตมีค่าแรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า จากค่าแรงดันไฟฟ้าอินพุตที่ป้อนเข้ามา วงจรอาศัยการทำงานของตัวไดโอดและตัวเก็บประจุต่อวงจรทำงานชนิดละ 2 ตัว สามารถจัดวงจรในการทำงานได้ 2 ชนิดคือ ชนิดวงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่า แบบครึ่งคลื่น และชนิดทวีวงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่าแบบเต็มคลื่นครับ วงจรทำงานทั้ง 2 ชนิดนะครับ ให้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงออกมาได้ 2 เท่าเหมือนกัน จะแตกต่างกันเพียงลักษณะการจัดวงจรทำงานครับ
1นะครับวงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง2เท่าแบบครึ่งคลื่นเป็นวงจรทวีแรงดันไฟฟ้าที่สามารถเพิ่มแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ป้อนเข้ามาให้จ่ายออกเอาต์พุตมีค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า วงจรทำงานใช้ไดโอดและตัวเก็บประจุประกอบร่วมในวงจรชนิด2ตัว วงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง2เท่าแบบครึ่งคลื่นแสดงดังรูปที่ 5.3 จากรูปที่ 5.3 แสดงวงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง2เท่าแบบครึ่งคลื่นแหล่งจ่ายไฟฟ้า Input Vin เป็นแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่จ่ายมาจากแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับใช้งานตามบ้านเรือน 220 โวลต์ AC หรือเป็นแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่จ่ายมาจากหม้อแปลงกำลังชนิดเพิ่มแรงดันไฟฟ้าหรือชนิดลดแรงดันไฟฟ้าก็ได้ ใช้ไดโอดในการทำงาน2ตัวช่วยควบคุมการจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับเฉพาะซีกบวกไปประจุในตัวเก็บประจุแต่ละตัวอาจเป็นเพราะซีกลบไปประจุในตัวเก็บประจุแต่ละตัวก็ได้ ขึ้นอยู่กับการจัดวงจรการทำงานไดโอดทั้ง2ตัวสลับกันทำงานมีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงถูกจ่ายไปประจุเก็บไว้ในตัวเก็บประจุแต่ละตัวทำให้ได้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงจ่ายออกเอาต์พุต V out เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า การทำงานของวงจรแสดงดังรูป 5.4 อธิบายการทำงานได้ดังนี้ รูปที่ 5.4 ก เป็นขณะป้อนแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ Vin เข้ามาด้านบนเป็นลบ ด้านล่างเป็นบวก มีค่าแรงดันไฟฟ้า Vp ไดโอด D1 ได้รับแรงดันไฟฟ้า แอสตรงทำงานเปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะต่อวงจร มีกระแสไฟฟ้าไหลไปประจุแรงดันไฟฟ้าให้ C1 ได้ขั้วแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงตกคร่อม C1 ด้านซ้ายลบ ด้านขวาบวก มีแรงดันไฟฟ้าถูกประจุไว้ที่ Vp ส่วนไดโอด D2 ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบแอสกลับไม่ทำงานเปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะตัดวงจร ส่วนรูปที่ 5.4 ข เป็นขณะป้อนแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ Vin เข้ามาด้านบนเป็นบวก ด้านล่างเป็นลบ เห็นได้ว่าแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าที่ป้อนเข้าวงจรมี 2 ชุดต่ออนุกรมกัน ได้แก่ ชุด 1 จากแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้า Vin ป้อนแรงดันไฟฟ้าซีกบวกเข้ามาด้านบนมีค่าแรงดันไฟฟ้า Vp อีกชุดหนึ่ง จากแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ถูกเก็บประจุไว้ในตัวเก็บประจุ C1 มีค่าแรงดันไฟฟ้า Vp เช่นกัน แหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าทั้งสองมีขั้วแรงดันไฟฟ้าเสริมกัน จ่ายแรงดันไฟฟ้าไบแอสตรงไปให้ไดโอด D2 ตัว D2 ทำงานเปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะต่อวงจร มีกระแสไฟฟ้าไหลไปประจุแรงดันไฟฟ้าให้ตัวเก็บประจุ C2 ได้ขั้วแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงตกคร่อม C2 ด้านบนบวกด้านล่างลบ มีระดับแรงดันไฟฟ้าถูกประจุไว้ 2VP ส่วนไดโอด D1 ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบแอสกลับไม่ทำงานเปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะตัดวงจร แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ประจุไว้ในตัว C2 เป็นแรงดันไฟฟ้าถูกจ่ายให้สภาวะ RL มีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงตกคร่อม 2VP
2นะครับ วงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่าแบบเต็มคลื่น เป็นวงจรทวีแรงดันไฟฟ้าที่สามารถเพิ่มแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงป้อนเข้ามา ให้จ่ายออกเอาต์พุตมีค่าแรงดันไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นเป็น 2 เท่า เช่นเดียวกับวงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่า แบบครึ่งคลื่น วงจรทำงานใช้ไดโอดและตัวเก็บประจุ ประกอบร่วมในวงจรชนิดละ 2 ตัวเช่นเดียวกัน แตกต่างเพียงการจัดวงจรทำงาน และการจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงให้ภาระ วงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่าแบบเต็มคลื่นแสดงดังรูปที่ 5.5 ครับ จากรูปที่ 5.5 แสดงวงจรทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 2 เท่าเต็มคลื่น แหล่งจ่ายไฟฟ้า Input Vin เป็นแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ จ่ายมาจากแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่ใช้งานตามบ้านเรือนทั่วไป 220 โวลต์ AC หรือเป็นแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่กำเนิดมาจากหม้อแปลงกำลังชนิดเพิ่มแรงดันไฟฟ้า หรือชนิดลดแรงดันไฟฟ้าก็ได้ครับ ใช้ไดโอดในการทำงานในวงจร 2 ตัว ช่วยควบคุมการจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับเฉพาะซีกบวกไปประจุในตัวเก็บประจุแต่ละตัว อาจเป็นเฉพาะซีกลบไปประจุในตัวเก็บประจุแต่ละตัวก็ได้ขึ้นอยู่กับการจัดวงจรทำงานครับ ไดโอดทั้ง 2 ตัวนะครับ จะสลับกันทำงาน มีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ถูกจ่ายไปประจุเก็บไว้ในตัวเก็บประจุแต่ละตัวทำให้ได้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงจ่ายออก Output V out เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า การทำงานของวงจรแสดงดังรูปที่ 5.6 อธิบายได้ดังนี้ครับ รูปที่ 5.6 ก ขณะป้อนแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ V in เข้ามา ด้านบนเป็นบวก ด้านล่างเป็นลบ มีค่าแรงดันไฟฟ้า VP ทำให้ไดโอด D1 ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบแอสตรงทำงาน เปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะต่อวงจร มีกระแสไฟฟ้าไหลไปประจุแรงดันไฟฟ้าให้ C1 ได้ขั้วแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงตกคร่อม C1 ด้านบนบวก ด้านล่างลบ ระดับแรงดันไฟฟ้าถูกจ่ายไปประจุไว้มีค่า VP ส่วนไดโอด D2 ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบแอสกลับไม่ทำงาน เปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะตัดวงจรครับ ส่วนรูปที่ 5.6 ข ขณะป้อนแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ V in เข้ามา ด้านบนเป็นลบ ด้านล่างเป็นบวก มีค่าแรงดันไฟฟ้า VP ทำให้ตัวไดโอด D2 ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบแอสตรงทำงาน เปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะต่อวงจร มีกระแสไฟฟ้าไหลไปประจุแรงดันไฟฟ้าให้ C2 ได้ขั้วแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ตกคร่อม C2 ด้านบนบวก ด้านล่างลบ ระดับแรงดันไฟฟ้าถูกประจุไว้มีค่า VP ส่วนไดโอด D1 ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบแอสกลับไม่ทำงานเปรียบเหมือนสวิตช์ในสภาวะตัดวงจร ตัวเก็บประจุ C1 และ C2 จะต่ออนุกรมกันถูกต่อขนานกับภาระ RL แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ประจุไว้ในตัว C1 และ C2 มีค่าตัวละ VP เสริมค่ากันเป็นแรงดันไฟฟ้าจ่ายให้ภาระ RL ทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงตกคร่อมภาระ RL มีค่า 2 VP ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ